สวัสดีครับ ขอเชิญพบกับนวัตกรรมเครื่องอบพลังงานแสงอาทิตย์ฆ่าเชื้อโรคหน้ากากผ้าอนามัยของกลุ่มเราได้เลยครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
ที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอน เศรษฐกิจ และการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก ผู้คนจึงเริ่มหันมาป้องกันตัวด้วยการสวมหน้ากากอนามัย จึงทำให้หน้ากากอนามัยเกิดการขาดตลาดและราคาสูงขึ้น ผู้คนจึงไม่นิยมใช้หน้ากากอนามัยชนิดใช้แล้วทิ้ง ผู้คนจึงเริ่มหันมาใช้หน้ากากอนามัยชนิดผ้า ที่สามารถทำความสะอาดและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ แต่การทำความสะอาดนั้นไม่สามารถกำจัดเชื้อโรคได้อย่างหมดจด ดังนั้น คณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นว่า เราควรมีนวัตกรรมที่สามารถฆ่าเชื้อโรคหน้ากากอนามัยชนิดผ้าและชนิดต่างๆ ได้ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยต่อผู้ใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ
วัตถุประสงค์ ข้อที่ หนึ่ง เพื่อประดิษฐ์เครื่องอบหน้ากากอนามัยชนิดผ้า โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ข้อที่ สอง เพื่อการทดสอบประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อโรคของเครื่องอบหน้ากากอนามัยชนิดผ้า โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ข้อที่ สาม เพื่อบูรณาการกระบวนการสเต็มศึกษาที่ใช้ในการประดิษฐ์เครื่องอบฆ่าเชื้อโรคหน้ากากอนามัยชนิดผ้า โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ข้อที่ สี่ เพื่อรณรงค์การให้ความรู้และการใช้เครื่องอบฆ่าเชื้อโรคหน้ากากอนามัย โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ข้อที่ ห้า เพื่อฝึกการทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์และเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีในอนาคต
ขั้นตอนการเผยแผ่ความรู้ นำเสนอข้อมูลการศึกษาชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์ในรูปแบบต่างๆ แก่เพื่อน คุณครู และผู้ปกครองที่สนใจ จัดทำวิดีโอเล่มรายงาน แนะนำคู่มือการใช้ และให้ข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องอบพลังงานแสงอาทิตย์ฆ่าเชื้อโรคหน้ากากผ้าอนามัยค่ะ
ผลการดำเนินงานได้ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์เครื่องอบพลังงานแสงอาทิตย์ฆ่าเชื้อโรคหน้ากากอนามัยสำหรับการสร้างสิ่งประดิษฐ์นี้ได้นำความรู้ทางด้านฟิสิกส์มาประยุกต์ใช้ โดยนำความรู้ทางเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาใช้ร่วมกับพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ทางเราได้ประดิษฐ์เครื่องอบพลังงานแสงอาทิตย์ฆ่าเชื้อโรคหน้ากากอนามัย เป็นต้นแบบขึ้นมาหนึ่งเครื่องเพื่อทดลองใช้กับที่โรงเรียนและชุมชนค่ะ ข้อที่สองผลการทดลองการอบหน้ากากอนามัยที่ทำมาจากผ้ามัสลินสีขาว โดยการนำไปแช่ในน้ำสบู่เป็นเวลา ห้า นาที และทำการอบในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน สี่ ช่วงเวลา คือ ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาที และ ยี่สิบ นาที ผลการทดลองปรากฏว่าความแห้งของหน้ากากอนามัยแปรผันตรงกับช่วงเวลาที่ใช้ในการอบค่ะ ห้าจุดสาม ผลการทดสอบประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อโรคหน้ากากอนามัยณห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทางเราจึงไม่สามารถส่งหน้ากากอนามัยไปทดสอบประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อโรคณห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ได้ จึงใช้การศึกษาเทียบเคียงจากเครื่องอบที่มีการประดิษฐ์โดยใช้หลักการเดียวกัน คือการใช้พลังงานความร้อนและการฉายรังสี ยู วี ซี จากการศึกษาจากโรงพยาบาลรามาธิบดีและศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติพบว่าสามารถทำลายเชื้อโรคบนหน้ากากอนามัยได้ทั้งหมด ทางกลุ่มผู้จัดทำสิ่งประดิษฐ์คาดว่าเครื่องอบพลังงานแสงอาทิตย์ฆ่าเชื้อโรคหน้ากากอนามัยจะสามารถทำลายเชื้อโรคได้เช่นเดียวกัน แต่ทางเราจะเปลี่ยนจากการใช้พลังงานไฟฟ้ามาเป็นพลังงานแสงอาทิตย์แทน ซึ่งหากสิ่งประดิษฐ์นี้ได้ทำการพัฒนาต่อไป สามารถทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงได้ง่าย และสามารถใช้ได้จริงได้ด้วยค่ะ
ในส่วนอุปกรณ์และวิธีการดำเนินการของเครื่องอบพลังงานแสงอาทิตย์ฆ่าเชื้อโรคหน้ากากอนามัยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ เราอยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้มค่ะ จึงไม่สามารถประดิษฐ์ชิ้นงานได้ เราเลยประดิษฐ์เป็นโมเดลแทนนะคะ
Don't stop the music 왜 멈춰 있어 춤추듯 돌아가 Life is a party so 딱히 뭘 안 해도 Tick tock tick tock.